อึ้งมาก แม่จีนเปย์หลิงหลิงคองเป็นเงินเกือบ8หลัก แม่จีนเปย์หนัก เงินเกือบ8หลัก ไม่รู้ว่าเสร็จสิ้นงานแฟนมีตติ้งครั้งที่2แล้วสองสาว หลิงหลิง ศิริลักษณ์คอง และออม กรณพัฒน์จะขนของขวัญแบรนด์หรูและกองเงินกองทองที่แฟนๆทั่วโลกเปย์ให้ด้วยความรักกลับบ้านกันยังไง เพราะมันช่างมากมายมหาศาลเหลือเกิน โดยเฉพาะในฝั่งของหลิงหลิง ที่มีการเปิดเผยว่านอกจากเงินที่แฟนคลับทั่วโลกรวบรวมกันมอบให้เป็นจำนวน7หลักแล้ว แม่จีนยังมอบให้อีกเป็นจำนวนรวมทั้งสิ้นกว่า6ล้านบาท โดยแบ่งเป็นของขวัญ 2,015,548 บาท เงินสด 4,408,034 บาทด้วยกัน เรียกว่างานนี้รับความรักไปแบบเต็มรักเลยจ้า